ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ประจำวันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคมแล้วครับ วันนี้หุ้นหยุดเยอะมากนะครับ หุ้นหยุดเยอะมากเลย ก็ไม่รู้จะเล่นหุ้นอะไรกันก็ลองพิจารณาดูครับ น่าจะเป็นไฟบังคับที่ต้องเล่นนะครับ ไม่ชอบก็ต้องเล่นเพราะว่ามันปิดเยอะ หุ้นเช้าภาคเช้านี่นิเคอิหยุดจีนหยุด เช้าหยุดจีนหยุดไทยหุ้นไทยหยุด หุ้นดึกก็มีรัสเซียหยุดอังกฤษหยุด นะครับ เหลือเล่นหุ้นให้เล่นน้อยมาก ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ สิงคโปร์เปิดเช้า สิงคโปร์เปิดเช้า 179 ลบ 48 ครับ 48 ถ้ายังกรณีลงลบอยู่ ถ้าลงลบอยู่ ผมชอบท้าย 1 ท้าย 6 ท้าย 6 ท้าย 1 นะครับ ถ้าลบนะฟังดีๆนะถ้าลบนะ แต่ถ้าบวกไม่ทราบได้เพราะผมคิดลบนะครับ เจาะครับ 26 01 46 81 86 41 16 11 ครับ 100 ใส่ 1 ครับผม ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสิงคโปร์ออกผล 16:23 น.คือดีดเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันเนาะสำหรับคนชอบเล่นลองพิจารณาดูครับสำหรับคนไม่ชอบเล่นเข้ามารับชมเผื่อมีโฆษณาก็ช่วยผมดูด้วยกันเนาะเพราะวันนี้เอาง่ายๆรายได้เมื่อวานผมอะ เมื่อวานรายได้จาก YouTube ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันเสาร์อะ เมื่อวันเสาร์ได้ตังค์จาก YouTube 80 บาท <laughs> 80 บาทถึงไหมมัน2เหรียญ 73 21ใช่ครับได้แค่80 บาทวันเสาร์วันนั้นวันเสาร์ได้80 บาทเมื่อวานยังไม่รู้ได้เท่าไหร่ประเดิมมารอบแรกของวันแรกของเดือนได้80 บาทนะครับยังไงก็รบกวนเอ็นดูผมด้วยนะครับเพราะว่าไอ้80 บาทจริงๆถ้าให้วางจริง80 บาททั้งเดือน วันละ80 บาทอยู่ไม่ได้นะครับยังไงก็ขอสนับสนุนด้วยผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับเฮงเฮงรวยๆครับ